สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม NewZ นะครับนะวันนี้ก็จะมาพาไปดู Season Pass นะครับ อันใหม่นะนี่สดๆร้อนๆเลยนะครับ มี skin ใหม่เข้ามานะ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มกล่องก่อน เดี๋ยวจะค่อยได้เปิดได้ดูนะว่า ในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวให้ดูตามเลเวลตามนี้เลยนะนะว่าได้อะไรบ้าง ก็จะกดทุกเลเวลเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีของใหม่ๆมาไหมเดี๋ยวดูก่อน พูดถึงว่าน่าจะมีซิกดาบนะซิกดาบจะได้มากนี่ เอ็ม วี ที ด้วยนะไหม เอ็ม ที วี โอเค อันนี้เลเวลสามสองโอ้คือฟาร์มยากนะ หลังๆนี่แม่งเป็นสี่แสนห้าแสน ล้านเลยนะ หลังๆก็จะเป็นเกาะเหล็ก heavy แหละดูทรงแล้วนะ ของ Survivor ก็คือแจกเยอะมากนะ พวก แม็ก พวกซิกอะไรเงี้ย นี่ เอ ดับเบิลยู พี ก็มีครับ ตันถึงเลเวลห้าห้านะ ดูจากทรงแล้ว โอ้ย มากกว่าห้าห้าอีกเว้ยหกสิบเหรอ ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกสิบถึงจะได้ heavy นะครับนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า skin สวยหรือเปล่า วิธีการฟาร์ม season pass นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ เน้นฟาร์มผีนะครับ เป็นหลัก ถ้าลากผีก็จะได้ไวนะครับ ซึ่งผมมีเซิร์ฟฟาร์มนะ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มในเซิร์ฟฟาร์ม โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ลงมาในเกมนะ ผมอยู่ที่เมือง airport นะครับ airport ก็ฟาร์มผีไม่ได้ยากนะ ก็ทุกคนสิ่งที่ควรจะมีก็คือมี season pass นะครับ ผมเปิดเปิดเปิดไมค์ครับ มี season pass นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมปรับเสียงเกมก่อนบางคนบอกว่าเสียงมันจะดังไป ต้องมี season pass นะครับ แล้วก็มีพรีเมียมแดงจะดีมากเลยนะ ในการฟาร์ม ก็แนะนำให้ฟาร์มบอสนะครับ ไปด้วยนะ มันจะได้ เอ็กซ์ พี นะครับ ตัวละน่าจะ เจ็ดสิบห้า มั้ง เอ็กซ์ พี ต่อรอบ ส่วนผีเล็กตัวละสี่อุ้ยได้ผีได้ตังค์ห้าหมื่นเลยเว้ย ชนผีตัวเดียว นี่เห็นไหมมันจะขึ้นสีส้มๆนะครับ ก็ตามนี้เลยก็เหยียบฟึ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 บ ก็ลากผีก็ชิวๆ ผมว่ามันเหมาะคนแบบ เล่นชิวๆนะ ถ้าไม่ได้เล่นแบบ จะมาสร้างรายได้ เอาจริงเอาจังนะทำเป็นอ่าอดิเรกนี่ ผมว่ามันก็เหมาะอยู่นะ นี่เดี๋ยวเราก็กดสเปรย์ปุ๊บกันผี ผมลองไปปะอ่า คาร์บอมหน่อย เอ้ยนี่มัน งงเหมือนกันวะ อ๋อบอสครึ่งหลอดเองนะ มันไม่เหยียบนะ เดี๋ยวยิงเอาดิอะง่ายๆ ช่วงนี้ก็ไม่มีกิจกรรมดับกล่องอะไรนะ นี่อันนี้ก็คือฟาร์มง่ายๆ เล่น battle ก็ได้นะครับ อ่า นาทีละสิบสอง เอ็กซ์ พี แต่แนะนำว่ามันช้ามาก ผมว่ามันน่าจะปรับให้มันสูงกว่านี้นะครับนะ อันนี้พอเราเคลียร์ผีเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปลากกันต่อนะครับ อืมดาบชมพูนี่เฟี้ยวจริง ของมันก็จะกิ้งกลิ้งนะก็คือก็ไม่ค่อยจะชินเท่าไหร่ โอเคไปกันต่อ โอเคมาลุยกันต่อ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆลากกันไปนะครับเกมนี้ถามว่ามีคนเล่นไหม มันก็มีเรื่อยๆนะครับบอกเลยก็ก็มีคนเล่นเรื่อยๆก็มาโหลดเล่นกันได้นะครับนะ ไม่ได้ยาก เนี่ยขับรถลากลากลากเอา ผมก็ไม่รู้จะลากไปไหนนะเดี๋ยวผมจะลากไปตรงกลางแล้วกันทีนี้เนี่ย ผมลากมาโซนนี้ จริงๆไอ้นี่ต้องลากไปรวมกองใหญ่แต่ผมแบบไม่ได้เป็นสายทำเวลานะผมเล่นแบบลากแบบชิวๆนะครับ เนี่ยชิวๆอ่ะแล้วเรา ลากมาตรงนี้ คือชิวจัดแล้วในการเล่นของผมอะผมไม่ได้ รีบร้อนอะไร ขอลองนะ อ่ะ ไม่ตายเฉยเลยนิดเดียว <laughs> ปกติลูกเดียวตายนะ โอเค มันก็จะมีหน่วงบ้างนะ โอเคไป โอเคไป เดี๋ยวดูมีสไนอะไรบ้าง ไม่เห็นสองร้อยนะครับ โอเคลุยต่อ นี่ก็คือล่าผีนะครับ เดี๋ยวเราออกไปลุ้นกันว่าเราจะได้ถึงเลเวลไหนนะ เซิร์ฟฟาร์มผมก็มีแค่เซิร์ฟเดียวด้วยสิ มันก็จะทำเวลาทำอะไรเยอะไม่ได้นะ เอาเอาเท่าที่ได้ ตายไหมลูกเดียว อะไรวะ อะไรวะ ไม่ตายเฉยเลย ไม่ตายเฉยเลย เฮ้ย เรามีรถอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวเราเก็บก่อน นี่ level up แล้วเฉยเลยเว้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเงินกระสุนเดี๋ยวเราจะไปฆ่าบอสอีกตัวนึง โอ้ วี เอส ครับ แบนนิวส์ด้วย ก็สไนเกมนี้มันบอกเลยว่ามันมันหาไม่ยากนะ มันหาง่ายมากอะ โอเค เก็บก่อน ไอ้เหี้ยรถโคตรกระปอเลยเหี้ย เนี่ยหนึ่ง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  แล้วมันนั่งได้ตั้งเยอะนะครับ นั่งได้ด้านหลัง ถ้าเอาใส่ใน battle น่าจะฮาคันนี้ โอเคจะลากบอสมายิงนะ โอเคบอสมาแล้ว โอ้ใบ skin drop มีไทเกอร์ อ่า ตัวละแปดสิบนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวละสี่ เอ็กซ์ พี โอเค เดี๋ยวเราเก็บของดิสกันสักหน่อยดีกว่า เหยียบหน้ารถไปเลย เก็บรถนะครับ แล้วเราเราออกไปดูกล่องว่าได้กี่กล่องแล้วก็ดูของนะครับ ต้องกดไว้ เออ วิธีการเก็บของถ้าเราเก็บไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันมีของอยู่ในรถนั่นเองนะ ทุกคนต้องทำการเคลียร์ของในรถออกด้วยนะครับ โอเค เก็บแล้ว เราทำการดิสได้เลยครับ ตอนนี้ชิวๆแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นมา ก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ถึงเลเวลไหนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้ถึงเลเวลห้านะ ถึงหรือเปล่ามาดูกัน เลเวลแรกๆมันจะง่ายมาก มันจะเด้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ เลเวลห้าจริงๆด้วยนะ ก็ถือว่าก็ไม่ได้ยากนะครับ รอบละ สองพัน สิบรอบก็ สองหมื่น ถ้าผมวันนี้ผมขยันผมก็ไปเลเวลสิบได้ง่าย วันละ ต่อไปก็วันละสองเวลสามโอ้มันก็ขึ้นยากอยู่นะ แต่ถ้าเราฟาร์มทุกวันเรื่อยๆเนี่ยมันก็ชิวๆนะ แบบฟาร์มไม่ได้คิดอะไรไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องนะ กล่องนี้มันมูลค่าเท่าไหร่นะ ผมได้มาสามกล่อง โอ้ มี มีของดีนะ นี่เลย มี เอส พี นะครับ นี่ของดี มีเกราะเหล็กนะครับ ก็ประมาณนี้นะ Honey Badger นะครับ หาเก้าสามกระเป๋ากระเป๋า small ผมว่ามันน่าจะมีไอ้บ้าปีก แล้วก็คนมีซิกดาบนะ โอ้โหเจ๋วเลยถ้ากล่องมีซิกดาบนะ คนแบบแย่งกันกดเยอะแยะเลย เดี๋ยวมาดูราคากล่องใหม่กันนะครับ ราคาเท่าไหร่นะ เราจะเช็คจากราคาตลาดนะครับ กล่องละ หก เอ็ม นะครับ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี ซี นะครับ ก็กล่องละ สิบ บาท หก เอ็ม ก็ประมาณ สิบ บาท โอเค เราก็ได้ละ สามสิบ บาทนะครับนะ โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครสนใจที่จะมาซื้อ season pass ก็มากดได้นะ สี่พันห้าร้อย จี ซี นะครับ